สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีนที่ปลูกไว้ทำแปลงไว้หนึ่งแปลงนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าปลูกยากค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ เวลาฝนตกลงมาดินจะแน่นค่ะ แต่โชคดีผักบุ้งจีนของเรางอกดีทุกเมล็ดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนงอกดีทุกเมล็ดเลย ดูสังเกตจากดินนะคะ จะชื้นแฉะ แล้วก็มีความแน่นค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะบอกว่าเป็นผักบุ้งจีนที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่หมดอายุแล้วนะคะ ถุงนั้นก็ซื้อมาได้2 ปีแล้วค่ะ แต่ว่างอกดีหมดทุกเมล็ดเลยเห็นไหมคะทุกคน เกิดจากการที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ในตู้เย็นค่ะ ทุกคนต้องเก็บไว้ในช่องแช่ผักนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดเมล็ดพันธุ์2 ปีนี่ยังงอกดีเลยค่ะ อยู่ที่เราเก็บรักษานะคะเพื่อนๆ ก็คือเก็บในช่องแช่ผักไว้อย่างนั้นแหละค่ะ เวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมา เป็นผักบุ้งจีนที่ซื้อมาถุงใหญ่เลยค่ะ ถุงที่เขาขายตามท้องตลาดนะคะ น่าจะประมาณครึ่งโลหรือ1 โลอะค่ะ ของยี่ห้อศรแดงนะคะ ถุงเขียวๆนี่นะคะ ใช้ไม่หมดค่ะทุกคน ปลูกไว้กินเองก็เหลือเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นก่อน เราก็ทยอยปลูก ปีนี้ปีที่2นะคะ ก็หมดอายุไปแล้วค่ะ แต่ก็ปลูกงอกได้ดีนะคะ นี่ค่ะทุกคน เมล็ดยังติดอยู่ที่ใบเลยนะคะ ยังไม่มีใบจริงเลยนะคะสำหรับผักบุ้งจีนนะคะ ตอนนั้นที่ทำแปลงใหม่ๆ ก็ทำการถากหญ้าขึ้นแปลงค่ะทุกคน ขึ้นแปลงก็แปลงก็จะเป็นก้อนหน่อยนะคะสำหรับการปลูกแปลงผักนะคะ ใหม่ๆก็ดินจะเป็นก้อนๆ เราก็ขุดตากไว้ค่ะ ตากไว้สักประมาณไม่กี่วันนะคะ ประมาณ 3-4 วันแล้วเราก็มาย่อยดินค่ะ ช่วงเวลาว่างจากงานนะคะ เราก็มาย่อยดินใช้จอบเรานี่แหละค่ะ ค่อยๆขุดซอยไปทีละหน่อยละหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใช้ดินตรงนี้ค่ะ ที่เป็นดินเก่านะคะ แล้วก็ผสมขี้เถ้าถ่านนะคะ นี่นะคะ กองนี้เลยนะคะ เอามาโรยใส่บนนี้ค่ะ แล้วก็ซอยดินผสมลงไปนะคะ แล้วก็ทำการหยอดเมล็ดพันธุ์ค่ะ การหยอดเมล็ดพันธุ์ก็จะใช้วิธีนี้แหละค่ะ ใช้เป็นแบบซอยเป็นแถวใช้ไม้ขีดเอานะคะ เพราะว่าจะง่ายต่อการดูแลค่ะทุกคน เราจะได้สามารถพรวนดินได้ง่าย ๆนะคะ สำหรับการปลูกผักบุ้งจีนนะคะ เห็นไหมคะทุกคนปลูกแบบง่ายๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เรามาดูผักดูใกล้ๆนะคะ ทุกคน ยังไม่มีใบจริงเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีใบจริงงอกออกมาค่ะ ตอนนี้ก็คงยังไม่ทำอะไรนะคะ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ทุกคน นี่ฝนก็จะตกลงมาอีกแล้วค่ะ ดูนะคะ มืดครึ้มเชียวค่ะทุกคน การปลูกผักกินใบในหน้านี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบกลางแจ้งก็จะดินก็จะแน่นค่ะทุกคน เวลาเราปลูกผักกินใบก็จะรู้สึกจะยากหน่อยนะคะ ก็จะไม่ค่อยงามนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพรวนดินที่หลังนะคะ ก็การขึ้นแปลงก็จะเป็นแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้ตอนแรกดินก็ฟูสูงดีนะคะ แต่พอฝนตกลงมาหนักๆเข้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดินก็จะแน่นสักนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับผักบุ้งจีนที่หมดอายุแล้วก็สามารถนำมาปลูกได้ค่ะทุกคน ก็อยู่ที่วิธีการเก็บรักษาของเรานะคะ ช่องแช่ผักนี่แหละค่ะ เป็นช่องที่เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ดีที่สุดนะคะทุกคน คลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องผักบุ้งจีน และการปลูกผักบุ้งจีนประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าผักบุ้งจีนเราจะโตไปประมาณไหนและเป็นอย่างไรนะคะ ในคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ